ปั้นมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะ
อืมใช่
ก็คือตัว SEAFCO นะครับ
ซิโก้ซิโก้
ค่ะ
ก็มาจนได้สำหรับสายสีส้ม
อืม
การรับงานใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นหุ้นเด่นหุ้นโมเมนตัมในเดือนนี้ของพี่นิกด้วยนะคะ ก็เมื่อวานก็ปรับขึ้นมาได้ดี
ครับ
แล้วก็สะท้อนตัวข่าวที่พี่นิกบอกไป ก็ประกาศรับงานเมื่อวานถ้าเดือนมกราทั้งเดือนเนี่ยอยู่ประมาณสัก พันสี่ร้อย นะคะ แต่ไฮไลท์หลักๆอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะ ก็รวมๆประมาณสัก สี่ สถานี รวม value สัก หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ ก็หนุนให้ backlog ปัจจุบันในมือเนี่ยเด้งขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าสูงสุดในรอบ สี่ ปีเลยนะคะ แล้วก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับสิ้นปีที่แล้ว สิ้นปีที่แล้วเนี่ย backlog ในมืออยู่ประมาณสัก สามร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ รถไฟฟ้าสายส้มเนี่ยเป็นโครงการที่ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นการรับงานค่าแรงอย่างเดียว แล้วก็ margin ดีด้วยนะคะ การเริ่มงานเนี่ยไตร ไตรมาสหนึ่งจะเริ่ม สอง สถานีนะคะ อีกหนึ่งสถานีจะไปเริ่มไตรมาสสองแล้วก็สถานีสุดท้ายเนี่ยจะไปเริ่มไตรมาสสี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยโมเมนตัมกำไรจะโดดเด่น ก็คือทยอยดีขึ้นตั้งแต่ไตรมาสหนึ่ง แต่ไตรมาสหนึ่งอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากมาย เพราะว่าเป็นการขนเครื่องจักรเข้าเข้าพื้นที่มากกว่านะคะ จะเริ่มงานจริงๆเนี่ยก็คือกุมภาพันธ์ อย่างที่เราเห็นว่าปิดถนนหรือว่า รื้อสะพานต่างๆ ตอนนี้เริ่มรถติดแล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว SEAFCO จะเริ่มเข้าไปทำงานแล้วนะคะ ไตรมาสที่ดีจะเด่นเนี่ยของกำไรจะอยู่ไตรมาสสอง ไตรมาสสาม เพราะว่าเป็นการเริ่มงานอย่างจริงจังนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรามองว่า SEAFCO มีโอกาสได้รับงานเพิ่ม นอกจากสี่สถานีที่ประกาศไปด้วยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราประเมินไว้สักสองสถานี มูลค่ารวมๆแล้วประมาณสักหกร้อยล้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราติดตามว่าจะมีประกาศออกมาไหม แล้วก็จะเริ่มงานได้เมื่อไหร่ ถือว่าเป็น upside ไปสำหรับตัวประมาณการของเรานะคะ ประมาณการของเราปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมองไว้ว่าจบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ เทียบกับปีที่แล้วเนี่ยน่าจะจบแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นการเร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดสำหรับกำไร แล้วก็ตัวราคาหุ้นเนี่ย ตอนนี้เทรดอยู่บน P book ไม่ถึงหนึ่งเท่านะพี่นิก ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าเท่าเท่านั้นเองนะคะ
อืม
เทียบกับปีที่เขา รับงานสายสีม่วงใต้ที่ผ่านมาเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ตอนนั้นเทรดอยู่บน พี อี ประมาณสักหนึ่งจุดกลางๆเท่าประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าบวกลบนะคะ ดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่า valuation ยังต่ำอยู่ ราคาหุ้นยังไม่ได้ขึ้นมากมาย ยังอยู่ในโซนต่ำอยู่ก็น่าสนใจค่ะสำหรับ SEAFCO ราคาเหมาะสม สาม บาทค่ะ
โอเคครับ กราฟเมื่อวานนี้คือแทงผ่านแนวต้าน สองจุดศูนย์หก นะ สองบาทหกตังค์ขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัดเป้าหมายนะ ก่อนหน้านี้แกว่งในกรอบประมาณสัก ยี่สิบ ตังค์เนาะ ถ้าวัดข้างบนเนี่ย น่าจะมีโอกาสไปที่โซนประมาณแถวๆสัก สองบาทยี่สิบ สองบาทยี่สิบหก นะครับสำหรับตัว
ครับ
SEAFCO ถ้าวัดเป้าหมายทางเทคนิคนะ ส่วนเป้าพื้นฐานเนี่ย ของตูนให้ไว้ สาม บาทนะครับ ก็เป็นหุ้นเด่นของเราวันนี้นะครับ เป็นทั้งหุ้นที่อยู่ในตัว Top Pick นะครับ แล้วก็ในตัวโมเมนตัมของเดือนมกราด้วยนะครับ
ครับ